โอเคค่ะ เราก็จะมารีวิวภาพที่เราวาดนะคะ โอเค อันนี้เราก็วาดวันนี้นะ อันนี้ภาพนี้เพิ่งวาดเสร็จเมื่อกี้นะคะ อืม นะ ก็ไม่สวยหรอกนะ อืม นะคะ แล้วก็เป็นอันนี้เป็นลาแมะนะคะ ใครรู้จักก็แล้วแต่นะคะ มันเป็นคล้ายๆแกะนะคะ แต่คอยาวๆนะ นี่ว่าวันนี้ที่สิบเจ็ดเดือนเจ็ดห้าแปดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปีศาจอะไรก็ไม่รู้นะคะ อืม เอาวาดวันนี้ โอเค วันเดียวกับลาแมะนะ อืม อ่าอันนี้ก็สุนัขจิ้งจอกวันเดียวกับลาแมะเหมือนกัน นี่เห็นไหม อืม หมาป่านะ อันนี้เรายังไม่ได้จัดเส้นนะไวเทมโพนี่ อันนี้เราวาดแบบตามจินตนาการเรานะ เราไม่ได้เอาตามแบบในในเรื่องนะ เราวาดวันที่สิบสี่เดือนเจ็ด อันนี้เป็นแมวนะคะ ตัดเส้นแล้ว อันนี้เป็นไหมพรมด้วยนะคะที่มันม่วง วาดวันที่เอ่อสิบสอง เดือนเจ็ด แล้วก็ อันนี้จะเป็นแมวสายญี่ปุ่นนะคะ เราเขียนเองนะอันนี้ นี่นะคะ อาร์ตบาอาร์ต ลืมคำว่าบายอ่ะ โอ้จะบ้าตายนะคะ โอเค วาดวันนี้นะ โอเค วันเดียวกับแมวตัวนี้เลย อืม ต่อไปก็จะ <laughs> อันนี้ทุเรศนะคะ อันนี้วาดเล่นๆนะ อันนี้วาดเดือนที่สอง วันเดียวกับอันนี้เหมือนกัน อืม อันนี้เป็นสุนัขจิ้งจอกนะคะ วาดวันที่สิบเอ็ด เดือน ตอนแรกๆก็สวยนะคะ ไอ้คำว่า Art by มินิกอจานะ ตอนแรกก็สวยๆนะ แต่ตอนนี้แบบเขียนปกติแล้ว <laughs> ขี้เกียจนะคะ เป็นตาอยู่ อันนี้ก็คืองานแรกที่เราวาดเลยนะคะ วันที่สิบนะ เราเพิ่งวาดเดือนนี้นี่แหละ แต่ว่าวันที่สิบนะ เราเริ่ม อันนี้เราเริ่มวาดภาพแรก โอเคค่ะ หมดละ โอเคนะคะ มันมีทั้งหมดสิบภาพนะ อันนี้ก็ อันนี้ก็อยู่ที่ตัวตัวเองนะนี่ <laughs> รกหน่อย <laughs> เออ นะคะ ภาพแรกนี่จะแบบเละมากนะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย